สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรมาอวด <laughs> อวดแว่นสายตาค่ะ นะคะ นี่เป็นแว่นตาของอ้อเองนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย มีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักหมื่นนะคะ นี่นะคะเป็นแว่นสายตา จริงๆแล้วนะคะ ก็จะมีแว่นสายตาที่เยอะ เป็นแว่น ที่ไว้สำหรับอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ แว่นที่ คือ จะบอกว่าสำหรับคนมีอายุก็ว่าได้นะคะ คือ มองตัวหนังสือเล็กๆนะคะ ในโทรศัพท์ หรือว่า ในกระดาษอ่านหนังสือต่างๆเนี่ยมองไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ ถ้าตัวเล็กๆเนี่ยก็เลยต้องหาแว่นมาใส่แล้ว แล้วก็ จะมีแว่นที่ ตัดก็มีนะคะ ตัดแว่นประมาณ3ครั้งนะคะ สามารถใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะ ในเวลาปกติหรืออ่านหนังสือหรือเป็นแว่น กันแดดในตัวนะคะ ก็มีทั้งหลัก ซื้อตั้งแต่หลักสิบนะคะ จนถึงหลักหมื่น เดี๋ยวมาดูนะคะว่า แว่นอันไหนที่จะเหมาะสมกับอ้อได้บ้างนะคะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรมาอวด ไม่ได้มีอะไรมาอวดนะคะ แค่มาบอกเล่า 90 ให้ฟังนะคะว่า เป็นแว่นตานะ <laughs> ก็คือแว่นตานั่นเองนะคะ คือ รู้สึกว่าเยอะมาก แต่ไม่ใช่เป็นคนที่สะสมนะคะ ไม่ได้คิดจะสะสมอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ ไม่ได้ชอบเป็นการส่วนตัว แต่เผอิญว่า ในช่วงระยะเวลานะคะ พอเราอายุมากขึ้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยต้องใช้แว่นในการอ่านหนังสือนะคะ แว่นในการอ่านหนังสือเพราะว่าบางทีอ่านไม่เห็นแล้วนะคะ ตัวหนังสือเล็กๆในโทรศัพท์ หรือว่า ในกระดาษต่างๆนะคะ ที่จะอ่านหนังสือเนี่ย แล้วก็เนี่ย นะคะเห็นไม่ได้นะคะพอไปเห็นแว่นตาเนี่ย คือไม่ใช่เป็นคนใส่แว่นนะคะ โดยปกติแล้วก็สายตายังดีอยู่ คือสามารถมองเห็นชัดเจนนะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าในช่วงประมาณ ปี หรือ2ปีที่ผ่านมาเนี่ย อ่านไม่ค่อยจะ <laughs> อ่านหนังสือในโทรศัพท์ไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะคะ ก็เลย ซื้อแว่นนะคะ ซื้อแว่นสายตาต่างๆนะคะ มีตั้งแต่ หลักสิบนะคะ หลักสิบก็คือ2ดอลนะคะ2ดอลถูกมากนะคะ2ดอลเนี่ยก็ราวๆประมาณ40กว่าบาทนะคะ ก็หลักสิบนะคะ แล้วก็ไปจนถึงหลักหมื่น หลักหมื่นเนี่ยเผอิญว่า เพิ่งตัดไม่นานมานี่เองนะคะ ไม่ใช่เพิ่งตัดสิก็ตัดมาแล้วประมาณ4ปีแล้วนะคะที่ตัด แว่นสายตา แต่ว่ามันเป็นแว่นที่ อ่านหนังสือนะคะ ไม่ได้ใส่ทั่วไป นั่นก็คือตัดเมื่อ4ปีที่แล้วนะคะ อันนี้คือตัดเป็นทางการให้เหมาะกับสายตาเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ เมื่อไม่กี่วันมานี่นะคะ รู้สึกว่า เราอาจจะซื้อเยอะมากเกินไปแล้วล่ะ อยากจะให้มันอยู่ติดตาเรานะคะ ให้ทั้งมองเห็นธรรมดาทั่วไปอย่างชัดเจน แล้วก็เอาไว้อ่านหนังสือด้วยนะคะ เพราะว่า พอเราจะเล่นโทรศัพท์เนี่ย ก็หยิบมาใส่ใช่ไหมคะ เหมือนพอเราจะเล่นโทรศัพท์อ้าวหยิบมาใส่แล้วก็เล่นนะคะ พอเราไม่เล่นโทรศัพท์นะคะ เราก็ถอดนะคะ คือมันเป็นอย่างนี้มันจะทำให้สายตาเรายิ่งเสียใช่ไหมคะ แล้วก็พอเราถอดปุ๊บ วางไว้อีกที่หนึ่งนะคะ พอไปอีกที่หนึ่งเอาหยิบโทรศัพท์มาเล่นอีกแล้วนะคะ ต้องเดินหาแว่นตาอีกแล้วนะคะ ก็ซื้ออีกนะคะ ซื้ออีกก็ตั้งไว้ที่เราไปนั่งอ่ะนะ <laughs> นั่งตรงไหนก็จะตั้งแว่นตาเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่า ถึงเวลาจะหยิบใช้ได้สะดวก เพราะว่าเอาโทรศัพท์เนี่ยสามารถติดตัวได้ตลอดแหมไปไหนๆขนาดเข้าห้องน้ำยังสามารถเอาโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำได้เลยนะคะ เดินทางไปไหนเนี่ยโทรศัพท์ไม่มีลืมเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าแว่นเนี่ยลืมนะคะ เพราะว่า จะเอาไว้อ่านเวลาจะเอาไว้เวลาจะอ่านเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยไปตัดนะคะ ไปตัดแว่นมา แล้วก็ ตัด สำหรับกันแดดด้วยนะคะมันอันนี้ก็เป็นหลักหมื่นนะคะ นี่หลักหมื่นหลักหมื่น นี่หลักหมื่นนะคะทั้งมองปกติทั้งอ่านหนังสือแล้วก็พอเราไปเจอแสงแดดก็จะเปลี่ยนสีให้กลายเป็นแว่นกันแดดได้นะคะอันนี้เนี่ยที่เอามาโชว์เนี่ยยังไม่รวมถึงแว่นกันแดด <laughs> ที่มีนะคะมาพูดถึงแบบว่า คือ ไม่ถึงกับบ้าหรอกเนาะแต่มันเป็นคนขี้ลืมไงพอเราขี้ลืมเสร็จเราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าแหม นั่งตรงไหนนะคะนั่งตรงไหนก็จะหยอดตั้งเอาไว้เลยนะคะแว่นตานะคะจะได้ไม่ต้อง พอลืมปุ๊บ เดินไปหามาแล้วเดินไปหามาไม่รู้เพราะเราก็นั่งมาหลายจุดใช่ไหมคะไม่รู้ว่าไปตั้งลืมเอาไว้ตรงไหนทีนี้อ้อก็ตั้งทุกที่แล้วค่ะหน้าทีวีบนที่นอน โต๊ะเครื่องแป้งในห้องน้ำนะคะอ้อ <laughs> ด้วยความที่ว่าแบบว่าจะได้ไม่ลืมนะคะแต่ตอนนี้ก็น่าจะ เก็บนะคะน่าจะเก็บเพราะว่า จะมี สำหรับ แว่นสายตาโดยเฉพาะที่เราสามารถ ใส่ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ นี่ไปตัดมาก็หลักหมื่นนะคะหลักหมื่น แล้วก็แว่นต่างๆเนี่ย นะคะก็ หลักสิบที่อ้อยังบอกนะคะมันก็มีของถูกนะคะที่เราซื้อในห้างทั่วไปน่ะมันจะมีตั้งแต่บวก1บวก2บวก 1.50 อะไรนี่สำหรับคน ดวงตานะคะมีระยะ และว่าจะขนาดไหนที่สามารถที่จะให้เข้ากับแว่นตานะคะ นี่ก็หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นเหมือนกันนะคะก็ 2-3 หมื่นเหมือนกันนะคะตัวนี้ <laughs> หมดกับแว่นตานี่หลายบาทแล้วนะคะรู้สึกว่าแบบ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแรกๆนะคะที่หาซื้อนะคะว่าเอ๊ให้มันเข้ากับใบหน้าเรานะคะเพราะว่าบางทีใบหน้าเรามันไม่ได้รับแว่นนะคะ พอใส่แล้วไม่สวย ก็เลย หาซื้อบ่อยมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นออกแนวคุณครูหน่อยนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะออกแนวเด็กๆนะคะเด็กๆแน่ <laughs> เด็กๆนะคะเด็กๆมัธยมนะคะ นะ อันนี้ก็ คนแก่หน่อยนะคะเริ่มมีอายุหน่อยนะคะ ซื้อมาหมดแล้วค่ะนะคะ คือ เลือกบอกไม่ถูกนะคะอยากจะให้เข้ากับใบหน้าเรานะคะอันนี้ตัวนี้ตัดเมื่อ4 ปีที่แล้วนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัดที่นี่นะคะไม่ได้ตัดที่เมืองไทยนะคะ นะ นี่ก็ เก๋ไก๋ไปอีกนะคะ แว่นเยอะมากนะคะเริ่มอายุมาก แว่นก็มีตา แว่นก็เยอะตามอายุนะคะเนี่ย คือพอเราเดินผ่านนะคะพอเดินผ่านร้านขายแว่นเนี่ย จะซื้อทันทีเลยนะคะช่วงหลังๆเนี่ยแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ออกแนวแบบว่าคิกขุนะคะมีลายเป็นลายดอกไม้นะคะ แต่ตัวนี้นะคะตัวนี้อยู่ในกล่องน้อยๆนี้นะคะ มันเป็นแว่นที่แบบว่า พับได้นะคะนี่นะคะ หลายๆคนก็คงจะมีนั่นแหละนะคะแต่ของอ้อนี่โชว์หน่อย <laughs> นี่นะคะมันพับได้แล้วมันก็สามารถที่จะ นี่ นะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกขาแว่นได้นะคะ เหมือนกับของคนแก่ของคนมีอายุนะคะนี่ค่ะ ไว้สำหรับอ่านหนังสือนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ตัวนี้นะคะสามารถ ใส่ทั้งทั่วไปนะคะมองเห็นปกติชัดแจ๋วแหววมากนะคะเพราะราคาหลักหมื่นแล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่ราคาหลักสิบหรือหลักร้อยนะคะพอหลักหมื่นเนี่ย เราต้องใส่ติดตัวตลอดเวลาแล้วนะคะต่อไปนี้นะคะ นะ <laughs> ใส่ต้องใส่นะคะคือแบบว่า เคยบอกว่าสายตาไม่ดีเพราะเนื่องจากว่าเป็นต้อลมนะคะโดนลมโดนแดดเนี่ยจะแสบตาขับรถก็ไม่ได้นะคะ แบบแสบเหมือนกับมีเข็มมาตำเลยนะคะใน ตาข้างนี้นะคะแต่ว่าดวงตาเนี่ยทุกอย่างที่ตรวจเช็คแล้วเนี่ยก็ยังมีสุขภาพดีนะคะเท่าแต่ว่าเราเนี่ยต้องหมั่นรักษาดวงตานะคะอย่าให้โดนแดดโดนลมเยอะๆนะคะที่คุณหมอก็แนะนำมา ก็เลยต้องหาแว่นตาที่ติดตัวตลอดนะคะไม่รู้ว่าจะติดตัวตลอดไหมเพราะว่า บางทีก็ ทำงานนะคะทำงานมันไม่ถนัดก็ต้องถอดนะคะแต่คงจะไม่ค่อยถอดเพราะว่าเดี๋ยวไปลืมไว้ที่ไหนราคาหลักหมื่นนะคะก็เสียดายอยู่เดี๋ยวไปเกิดลืมขึ้นมานะคะ <laughs> นี่ก็เป็น เล็กๆน้อยๆนะคะพามา บอกเล่า90กันฟังนะคะว่า อายุมากแล้วนะคะแว่นตาก็ มากเพิ่มตามอายุไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ